ฮือฮารูปครอบครัวดูเหมือนธรรมดาธรรมดาแต่ซูม กระเป๋าแม่ ตาเหลือกรู้เป็นใครไม่แปลกใจ คู่รักคนดังพาลูกเที่ยวสวนสัตว์แวบแรกเหมือนแต่งตัวธรรมดาธรรมดาแต่เห็น กระเป๋าแม่ ตาวาวราคาไม่ธรรมดารู้เป็นใครไม่แปลกใจ รูปถ่ายครอบครัวของ หมิงสีนางแบบคนดังชาวจีนหนึ่งในนางฟ้าวิกตอเรียเซียเครียกที่ควงคู่ มาริโอโฮทายาทเจ้าพ่อกาสินแห่งมาเก๊าพาลูกชายตัวน้อยในวัยสามขวบไปเที่ยวชมสวนสัตว์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ถูกชาวเน็ตนำมาแชร์ต่ออีกครั้งเมื่อเร็วๆนี้ในภาพผู้เป็นสามีกำลังอุ้มลูกชายดูสัตว์ต่างๆในขณะที่ภรรยาคอยยืนอยู่ข้างๆเพื่อดูแลเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุข ในภาพหากมองเผินๆจะเห็นว่าครอบครัวทายาทมหาเศรษฐีแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ไม่ได้ดูพิเศษอะไรแต่หลังจากชาวเน็ตบางคนตรวจสอบราคาเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่พวกเขาสวมใส่ก็เรียกได้ว่าตาโตร้องว้าวกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะกระเป๋าเฮอร์มิสมูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่น หยวน ประมาณ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ บาทเสื้อยืดบาเลนซิอากามูลค่า ห้าพัน หยวน ประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ในขณะที่กางเกงวอร์มของฝ่ายสามีก็มีราคาถึง แปดพันเจ็ดร้อย หยวน ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หลังจากทราบราคาชุดธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้วชาวเน็ตต่างยอมรับว่าเครื่องแต่งกายประจำวันของครอบครัวที่ร่ำรวยนั้นหรูหราเกินเอื้อมมากเมื่อเทียบกับคนทั่วไปจริงๆ